สวัสดีนะครับพี่น้องราษฎรทุกท่าน จริงๆ เราคงต้องขอบคุณทุกๆคนเลยที่มาในวันนี้ วันนี้คือวันที่ 24 มิถุนายน ครับ แล้วก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรก ประเทศเรา มีหมุดที่ ตอกย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งวันนี้หายไปแล้วนะครับ มันมีความสำคัญ ที่พี่น้องราษฎร มารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้เพราะ ต้องยอมรับว่า แม้ การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน จะเป็นจุดกำเนิด ที่ทำให้เรามีรัฐสภามีระบบรัฐสภาในวันนี้ แต่มันกลับเป็นวันที่ สภาในวันนี้ ในหลายสิบปีที่ผ่านมา พยายาม ลบมันออกไปและไม่เคยให้ความสำคัญ กับวันนี้อีกเลย ผมเห็นนะครับบทจำลองขนาดใหญ่ ทางขวามือ ของเวที มันทำให้ มีความคิดความฝันอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับว่าจริงๆแล้ว รัฐสภาของประเทศของเราเนี่ย วันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเรามีประชาธิปไตยสมบูรณ์ หมุด การเปลี่ยนแปลงการปกครองหมุดคณะราษฎร จะต้องมาปรากฏอยู่ณ หน้า รัฐสภาของประชาชน คำประกาศของคณะราษฎรในวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง ควรจะบรรจุอยู่ใน หนังสือ เรียนทุกเล่ม ให้กับเยาวชนของเรา ควรจะล้อมกรอบ เป็นคำประกาศที่สำคัญที่สุด อยู่ในรัฐสภาเช่นกัน นี่คือเป็นความฝันที่ผมเชื่อว่าเราเห็นร่วมกัน นะครับ วันที่ 24 มิถุนาหลายท่านก็พูดไปแล้ว ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามที่จะ เปลี่ยน ไฟฟ้า กลับมาเป็นราษฎรหรือเป็นประชาชนหรือพลเมืองในคำสมัยใหม่ เป็นความพยายามที่มีจุด มุ่งหมาย ที่จะเปลี่ยนจากระบอบเจ้าชีวิต เป็นระบอบที่สถาปนาสถาบันทางการเมือง ให้อิงกับอำนาจของประชาชน ไม่ใช่ กับอำนาจที่ทำนาอยู่บนหลังราษฎร ดังที่ปรากฏชัดเจน อยู่ในมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับแรกของเรานะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ฉบับชั่วคราว แต่มันถูกทำให้กลายเป็นชั่วคราว รัฐธรรมนูญฉบับแรกของเรามาตราหนึ่ง แสดงเจตจำนงรวบยอดชัดเจนว่าต้องการให้อำนาจสูงสุดของประเทศนี้ เป็นของราษฎรทั้งหลาย ผมพรรคก้าวไกลก็ฝันว่า วันหนึ่งข้างหน้า เมื่อไหร่ที่ เราสามารถ เปิดพื้นที่ สร้างสภาร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนได้จริงๆรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราจะมีมาตราหนึ่งที่เรียบง่ายอย่างนี้อีก ไม่ต้องตีความใดๆทั้งสิ้น นะครับ เฉพาะหน้าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น วันนี้ ผมอยากให้พี่น้องราษฎรทุกท่าน ช่วยการส่งเสียงดังๆแล้วจับตาดูการโหวตของสภาในวันนี้ ว่าสุดท้าย การปิดสวิตช์สว จะสำเร็จหรือไม่ซึ่งเราพรรคก้าวไกล เห็นว่าถ้าจะแก้อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่ปิดสวิตช์สวนี่คือละคร ฉากใหญ่นี่คือปาหี่ที่เอาไว้ตบตาประชาชน แล้วเส้นทางหลังจากนี้ เส้นทางที่จะนำไปสู่ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผม เห็นด้วยและจะรับข้อเสนอ ที่ราษฎรมายื่นต่อพวกเราในวันนี้ทั้งหมด จริงๆพูดว่าไม่เห็นด้วยเห็นด้วยก็ไม่ได้เพราะเราเห็นตรงกัน นะครับตั้งแต่ต้นณปัจจุบันตอนนี้ รัฐสภาได้ พิจารณาผ่านกฎหมายการออกเสียงประชามติไปแล้ว ซึ่งสามารถผลักดันให้เกิดประชามติได้หลายช่องทาง ช่องทางหนึ่งคือการเข้าชื่อของประชาชน ช่องทางหนึ่งก็ผลักดันผ่านรัฐสภา นะครับคงต้องช่วยกันทุกช่องทาง เราในฐานะพรรคการเมืองก็จะผลักดันอย่างเต็มที่ผ่านช่องทางของรัฐสภา และถ้าสามารถผลักดัน ให้รัฐสภาเห็นชอบว่าให้มีการจัดทำประชามติ ถามพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของ อำนาจสูงสุดของประเทศนี้ผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนะครับว่าเห็นชอบหรือไม่ที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ของคสช.แล้วจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ ถ้าผลักดันผ่าน ก็จะเรื่องก็จะส่งไปยังคณะรัฐมนตรีนี่เป็นข้อจำกัด ทางกฎหมายนะครับ ก็ต้องผลักดันกันต่อไปจนถึง กดดัน รัฐบาลให้ได้กดดันรัฐสภาก่อน และกดดันรัฐบาลต่อ ให้จัดทำประชามติ แล้วเรายืนยันเห็นด้วยว่าในการผลักดันประชามติหรือแม้ถ้าประชามติผ่าน สภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ต้องไม่จำกัดอำนาจของประชาชนว่าห้ามแตะหมวดนั้นห้ามแตะหมวดนี้ นะครับ ไม่มีประโยชน์อะไร ที่จะไปห้ามแบบนั้นและเป็นการไม่เคารพอำนาจของประชาชน เรายืนยันตรงนี้ เพราะเราเชื่อว่า ถ้าเวทีสสรไม่เป็นพื้นที่ให้กับประชาชนทุกกลุ่มทุกความฝันทุกอุดมคติได้เข้าไปต่อสู้ถกเถียงกัน มันจะไม่สามารถสร้างฉันทามติใหม่ให้กับสังคมไทยได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่มาในวันนี้และขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้วันที่ 24 มิถุนายนมีความหมาย ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนของประชาชนค่ะ ตัวแทนของเราจะเข้าไปกับพวกเขาค่ะ